ก็ต้องกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้กันในรายการ GravitySoulReaper นะครับผม วันนี้ก็จะมาสรุป challenge กลางเดือน อ่า ไม่ใช่สิ เขาต้องเรียกว่าอะไร ต้องเรียกว่า รอบที่สามนะครับผมสำหรับไอ้แคมเปญของ เจ็ด ปีนะครับผม อันนี้เป็นแคมเปญที่ผมชอบมากเลยนะครับผม เป็นแคมเปญลูกรักของผมเองนะครับผมก็คือแคมเปญวันเกิดอิจิโกะนะ สำหรับแคมเปญนี้ก็จะมีตู้ฟรีมาให้นะครับผม ก็คือตู้นี้นะครับผม ตู้ของอิจิโกะล้วนนะครับผม ไม่รู้จะเยอะอะไรนักหนานะสำหรับตู้นี้นะ ตู้อิจิโกะล้วนนะครับผม ตู้ผมผมนี้ผมชอบมากเลยนะ ก็แหมเป็นลูกรักผมนี่ <laughs> นั่นนะครับผมก็ ตู้นี้ก็จะมาวันพรุ่งนี้นะครับผม สิบห้า กรกฎาคมนะครับผม บ่ายสองถึง ยี่สิบสาม เนาะ ถึง ยี่สิบสาม ก็ ถึงวันครบรอบ เจ็ด ปีพอดีนะ ในส่วนตู้นี้ก็จะมี ทั้งหมดก็คืออิจิโกะตั้งแต่ร่างแรกจนถึงร่างสุดท้ายที่มันออกมานั่นคืออายาคาชินะ ก็จะสรุปง่ายๆเลยก็คือแถวบนดีหมดนะครับผมจนถึงอิจิโกะสี่ปีตัวนี้นะของ มุงเงสึนะ ตั้งแต่อิชินเป็นต้นไปถือว่ากลางๆค่อนไปทางแย่นะครับผม โดยเฉพาะไอ้ไอ้แถวล่างๆนะค่อนข้างแย่แต่ว่ามีเพชรนะครับผมเป็นสองร้อยตัวสองร้อย ดาวแดงเนาะเป็นเพชรนะ แถวล่างก็ถือว่าใครได้ก็ถือว่าโอเคนะผมแต่ว่าถ้าใครไม่ได้หรือใครมีแล้วก็โชคร้ายไปนะ โดยส่วนตัวผมอยากได้อิจิโกะ artwork เอามาปลดเป็น สามทับห้านะแล้วก็ อายาคาชิกับ ไออาลาดินนะผมไม่มีนะนอกนั้นมีหมดนะครับผมห้าทับห้าเกือบทุกตัวนะเพราะว่าเป็นตัวลูกหลักผมเองนะ แล้วก็ในอีเวนต์นี้ก็จะมีแจกไอเหรียญ birthday นะผมห้าเหรียญนะครับผมก็ทำ quest quest ไปนะผมเป็น quest quest นะ quest ก็ ไม่เยอะหรอกก็ทำน่าจะเล่นด่านให้ครบร้อยครั้งก็จะได้ห้าเหรียญพอดีนะผมใครที่มาทำตัวนี้ก็ดีนะผม แล้วก็ตู้ดัก น่ากลัวหน่อยนะผมก็คือตู้ดักนี้นะ มาพรุ่งนี้เหมือนกันนะครับผมตู้ดักซาราคิเคมปาจิกับ ป้าเลสึนะ ซึ่งหลังตู้นี่โหดมากนะครับผม หลังตู้นี่คือ พี พี ล้วนนะ แล้วก็มีปลายๆผสมนะครับผมปู่ตอนแรกเป็นหน้าตู้นะแล้วก็มาเป็นหลังตู้ซะแล้วนะตอนนี้ <laughs> ก็นั่นแหละ ก็ตามใจเขานะครับผมเขาจะเอายังไงก็เรื่องของเขานะแต่ดักรอบนี้ค่อนข้างน่ากลัวนะครับผม ก็ ใครที่ เพชรเยอะก็สามารถใส่ได้เต็มที่นะผมใครจะปั้นเอาซาราคิ ขึ้น ห้าทับห้า ปู่ ห้าทับห้า ซึกิชิมะ ห้าทับห้า ก็ตามสบายท่านเลยนะครับผม แต่ว่าระวังนะครับผมอีกไม่กี่วันเท่านั้นนะอีกเจ็ดวันหนึ่งอาทิตย์นะจะถึงครบรอบเจ็ดปีแล้วก็วันที่สิบเจ็ดก็จะมีเฉลยนะครับผมผมก็จะมาเฉลยด้วยผมน่าจะเป็นเย็นๆหน่อยเพราะว่าผมมีติดเข้าอบรมสารคดีนะครับผม <laughs> ตู้นี้ก็หลุดเรท หนึ่งจุดห้า เรท สี่จุดห้า นะครับผม ก็ยังเป็นมาตรฐานเดิมนะ แล้วก็แคมเปญอิจิโกะอันต่อไปก็คือ ไอเรทของคอนนะครับผมที่เป็นตอบคำถามแล้วก็ได้ตัวคอนมานะครับผมอันนี้นะ อันนี้ ไปทำกันเถอะครับผมผมว่าผมผมว่าผมว่าละไม่มีอันไหนง่ายไปกว่านี้นะครับผมเดินเดินตามเพื่อนไปผมปั่นๆกันสนุกดีนะ ไหว้นะครับผมผมไหว้ละไปทำเถอะผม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 ขอร้องละ <laughs> มันง่ายมากนะครับผมแถมได้สัตว์เลี้ยงฟรีด้วยผมแถมคุณจะปั้นสุดยังไงก็ได้นะแล้วมันให้แต่ละทีนี่คือแบบให้เยอะมากนะผมแล้วก็สัตว์เลี้ยงรอบนี้โคตรปั่นเลยนะ เป็นรูปคอนห่วงยางนะ อันนี้ควรไปทำอย่างยิ่งนะ เสียดายนะผม มันมานานๆทีมาครั้งเนาะก็ทำๆไปเถอะมันของฟรีไม่เสียหายหรอก แล้วก็อัปเดต patch นี้นะครับผมไอ patch นี้ผมชอบมากเลย patch นี้ก็คือ เปลี่ยนปรับเปลี่ยนจากเพิ่มห้าตั๋วเป็นสิบตั๋วนะผมก็คือใช้สามารถใช้สิบตั๋วในการเล่นได้นะผม ใครที่เติมพาร์ทมาก็จะได้สิบสองตั๋วในการเล่นหนึ่งครั้งนะสำหรับเล่น ไอ้ดัน point อะไรพวกนี้ก็คือเต็มที่ครับผมสิบสองตั๋วฟรีๆนะครับผม ส่วน อันอื่นก็คือเป็นเพิ่มฟิลเตอร์ในการเลือกนะผมของพวก link slot พวกอะไรพวกนี้นะผมที่ก็นี่ก็ เพิ่ม อัปเดตความสะดวกมาให้เพิ่มนะครับผม แล้วก็ นี่ไอ้ไอ้ที่ผมบอกว่ามันจะมาในอนาคตก็คืออันนี้นะครับผม ฟีเจอร์การเตะนะผมเตะคนออกจากห้อง co-op ของตัวเองนะ มันรู้สึกเห็นเขาบอกว่ามันมันกากหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจผมยังไม่ได้ไปลองนะก็คือที่ผมเห็นเห็นมาใน co-op ก็คือมันจะมีตั้งกฎไว้ว่าให้ให้เอาตัวอะไรมาหรือให้เอาแบบประเภทตัว ที่ drop เพิ่มหรืออะไรเพิ่มอย่างนี้มานะครับผม นอกนั้นก็ไม่มีอะไรนะครับผม ก็ประมาณนี้แหละครับผมถ้าใครไม่เอาตามนั่นมันก็โดนเตะแค่นั้นเองครับผมไม่มีอะไร แล้วก็อันอื่นก็ อืมอันอื่นก็มี bug fix นะผมแล้วก็มีอะไรอีก อันนี้ไม่แน่ใจนะเกี่ยวกับบัญชีหรือสักอย่างนะครับผม ก็นั่นแหละครับผม แล้วก็มาดูกันที่อิจิโกะ challenge กันต่อนะ เอ้ยอิจิโกะแคมเปญสิ อ่ะ อิจิโกะแคมเปญนะครับผม ตัวนี้นะครับผม มีก็คือ นี่โบเควสนะครับผม ก็นั่นแหละ drop ฮงเยคุไปเล่นกันนะครับผม ก็มีอันนี้นะครับผม คอนนี่พูดไปแล้วนะ อ๋อ นี่ไงที่ผมบอก ได้ห้าอันนะ ก็คือ เล่นเป็นอิจิโกะนะครับผม เอาในทีมเนี่ยมีอิจิโกะ ต้องมีอิจิโกะนะครับผม เล่นประมาณ สามสิบห้า ครั้งถึงจะได้สี่อันนะครับผม แล้วก็น่าจะแจกอีกหนึ่งอันจาก ที่มันพูดนะครับผม ที่อิจิโกะจะพูดทุกปีนะว่ามันมันอะไรนั่นแหละ <laughs> ก็สี่ทุ่มก็ไปรับกันได้ แล้วก็จะน่าจะเริ่มเล่นตอนสี่ทุ่มได้แล้วนะครับผม ก็สลับข่าวนี่ก็ มีเท่านี้นะครับผมสลับข่าวนะ ผมจะมาพูดในส่วนของตู้กันนะครับผม ว่าอันไหนไม่ควรเปิดณตอนนี้นะครับผม ตู้ที่อันตรายที่สุดก็คือตู้เมื่อกี้ที่ผมบอกบอกไปนะก็คือตู้ นิยายนะผม นิยายของซาราคินะที่ไม่ควรเปิด เพราะว่า เจ็ดปีอ่ะเจ็ดปีมีออกหลุดมาแล้วอ่ะหลุดหลุด skill มาแล้วอ่ะหลุดอาบีมาหนึ่งอันแล้วอ่ะก็คือ เห็นบอกว่ามันจะมีแบบเป็น gauge ไว้ชาร์จ skill นะผม น่าสนใจมากนะครับผม ผมว่าอันนี้น่าสนใจนะ แต่ว่าผมยังบอกรายละเอียดได้ไม่หมดนะ เพราะว่ามันยังไม่ได้เปิดเผยออกมานะ ตู้ที่ผมจะไม่แนะนำให้เปิดเลยคือตู้นี้ผม เพราะว่าไอเซนมีโอกาสจะไปอยู่หลังตู้ของเจ็ดปีมากถึงมากที่สุดนะครับผม รวมถึงอิจิโกะ artwork ด้วยนะครับผม ในตู้นี้ rate เหี้ยมาก ผมบอกเลย rate แม่ง ผมไม่อยากจะพูดอ่ะ มัน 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 มันโคตรกระจอกอ่ะ เออ <laughs> มันเนี่ยครับผมก็คือหลุด rate สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ กับใน rate ศูนย์จุดเจ็ด บ้าหรือเปล่า ใครจะเปิด ดู ผมว่าคนเปิดอะต้องอวยไอเซนเป็นในระดับหนึ่งอ่ะ ผมพูดเลยนะ เพราะว่า มันเป็นตู้ที่แย่มากอ่ะ ผม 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 ผมเห็นนะ แต่อย่างน้อยคือถ้า ถ้าคุณบ้านรวยก็คุณก็ใส่ไปเลยนะผม เต็มที่ ยี่สิบ นะผม เพราะว่า ยี่สิบ มันการันตีไอ้เหี้ยไอเซนนี่อยู่แล้วนะ อันนี้ผมว่าตู้นี้ไม่ค่อยดีสำหรับคนงบน้อยนะ แบบน้อยๆเลย แบบไม่มีเลยนะ ผมว่าอย่าเปิดดีกว่า ผมว่าควรจะไปเปิดตู้เจ็ดปีเอานะครับผม ก็คือ มันมีโอกาสอยู่ในหลังตู้แน่ๆ แน่นอนเลย ผมว่าแน่นอน ก็ไม่ควรเปิดนะครับผม ก็น่าจะมีแค่ตู้นี้นะ ส่วนตู้อื่นก็ ใครจะเปิดก็ทำแต่ท่านเถอะ เพราะว่ามันไม่น่าเปิดสักตู้เลย ถ้าใครจะเปิดตู้นั้นก็ควรเปิดตั้งแต่รอบแรกๆแล้วนะ ไม่ควรมาเปิดตอนนี้เป็นอย่างยิ่งนะครับผม เพราะว่าเจ็ดปีรอบนี้น่าจะน่าสนใจเอามากๆนะครับผม ก็คิดดูแล้วกันว่าไอเซนตอนนี้ยังเป็น meta พี วี อี ถึงปัจจุบันนะ แล้วเจ็ดปีนี่มันจะโบกไปถึงไหน ผมยังไม่ทราบเลยนะ ก็นั่นแหละครับผมสำหรับตู้ที่ไม่ควรเปิดวันนี้ก็คือนี่แหละครับผมแต่ตู้ที่ควรเปิดอย่างยิ่งก็คือตู้อิจิโกะนะ ตู้อิจิโกะนี่เปิดฟรีทุกท่านหนึ่งการันตีนะผมเปิดแนะนำให้เปิดนะผม ไม่ถึงต้องขั้นแนะนำหรอกก็ต้องเปิดแหละครับผมฟรีใครๆก็เอาแหละนะ เปิดเถอะนะครับผม ผมบอกแล้วนะให้ว่าช่วงนี้เข้าเกมมากันเถอะครับผมผมขอร้องนะครับผม เสียดายของมากนะครับผมของแบบแจก ใครเห็นว่าน้อยนี่ไม่ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะผมว่านะเพราะว่ามันแจกระหว่างทางที่เยอะมากนะครับผม มันแจกเป็นระยะระยะเนาะก็ถ้านับรวมจริงๆอ่ะเพชรไม่ได้น้อยนะมันแจกวันละห้าเพชรก็จริงแต่ว่าในทุกระยะการแจกของมันอ่ะมันจะแจกเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆครับผมสามสิบวันนะก็ถือถือว่าเป็นตัวเลขที่สูงนะผมก็ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับผม น่าจะนะ ก็ประมาณนั้นนะครับผม ก็ก็ login มาเถอะครับผมแค่แค่เข้าเกมเนาะก็ออกก็ได้ หรือใครจะตีกิลหรือเนี่ยได้ได้เป็นพวกเพชรพวกอะไรฟรีนะผมก็ทำทำไปเถอะนะผมช่วงนี้ ควรเก็บเพชรไว้ให้มากที่สุดนะผมอย่าไปเปิดไปลงข้างใครในตู้ว่ายน้ำเยอะเกินนะผมก็ ผมมีเรื่องจะมาบอกเพียงเท่านี้นะครับผมเจ็ดปีเจอกันครับผมการ เปิดครั้งยิ่งใหญ่ของผมแล้วก็การครบรอบหนึ่งปีของผมนะผมจะมีอะไรให้ติดตามให้ได้ดูกันหรือจะมีอะไรกิจกรรมอะไรของผมก็จะมาแจ้งในวันนั้นเลยนะครับผม ในส่วนของทุกทุกเรื่องทุกอย่างที่เกี่ยวกับเจ็ดปีผมจะไปบอกวันที่ยี่สิบสามหมดเลยนะ ส่วน spoil วันที่สิบเจ็ดผมก็จะมาพูดอีกทีนึงนะ แต่ว่ายี่สิบสามจะละเอียดกว่านิดนึงแต่สิบเจ็ดนี่คือบอกเปรยๆว่ามันมีอะไรบ้าง มันจะทำอะไรกับอะไรยังไงบ้างแต่แน่ๆคือมันต้องเฉลยตู้วันที่สิบเจ็ดแน่ๆเพราะว่ามันเป็นไลฟ์ใหญ่นะแล้วก็จะมีแบบพวกนักพากย์พวก ไอ หลายๆคนอ่ะเข้ามากันในไลฟ์นี้นะครับ ก็ใครสนใจดูสดก็ดูไปเลย แต่ผมก็น่าจะได้ดูย้อนหลังนะครับผมแล้วก็เอามาทำสรุปคลิปนะ ครับก็ ทุกท่านก็รักษาเพชรไว้ให้ดีๆนะครับผมก็ระวังกันให้ด้วยนะครับผม วันนี้ยังไงเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ กดซับด้วยครับกดซับด้วย กดแชร์กดไลค์นะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ